เรากลับมากันอีกครั้งกับ IdentityV เรามาเล่นต่อ หลังจากที่ลงไปคลิปที่แล้ว นะ จริงๆตอนนี้ยังไม่ได้ลงหรอกที่ เพิ่งอัดวันถัดมาของวันที่อัดตอนแรกนะ เอาไว้ว่า เราจะเล่นเกมกัน เริ่มเกมกัน ไม่เห็นเกมดูดังแปลกๆเพราะว่าผมปรับผมฟังเพิ่มยังไงเล่า คุณรู้ไหมว่าคลิปนี้เสียง มันดีขึ้นเพราะว่าไปตั้งค่าไมค์มาเพราะว่าแบบเสียงตอนนั้นมันปัดเถื่อนไปเลย เราจะมาต่อยลูกเต๋ากันดีกว่านะฮะ จะรู้ไหมว่าผมจะโชคดีมากนะเพราะผมจะได้ลูกแก้วสีฟ้าแน่นอนใน3 2 1มีดีโลแล้วเต่าซาซา ลูกตามมา ได้ลูก เราได้ลูกแก้วพิสดารมาอันนึงนะเราจะมาเปิดกัน อีกรอบนึงอีกรอบนะ แล้วเรามาเริ่มเกมกันดีกว่าเลยนะครับ ไป มาเถอะสิ่งอยู่เจนหนึ่งเขาอะไรจะมันมาก นี่ก็คือแมป โหมดสีม่วง นะ ทางโน้นกันเลยนะตอนนี้ เฮ้ยเกมทำไง เราจะมาปั่นเครื่องกันดีกว่าแต่ว่าอย่าตกนะ เอาเลยสวัสดีฮะ ใครเห็นผมหรือเปล่า ด้วยเห็นใช่ไหม มันไปเข้าหามันยังไงไม่รู้เลยแต่ทุกต้องอ่ะจะไปเข้าหามัน แต่ผมด้วยผมกินก็อยู่บนหลังคา ผมจะล่างไม้ด้วยนะมันเกิดขึ้นแบบไฟได้ไงเกิน ผมด้วยผมกำลังจะโดนฟันเลยเรียบร้อยทำไมทวงเล็กน้อยนะเราทำ ผมเจอมอนอยู่แล้วเนี่ย ช่วย ได้ช่วย
ฉันเจ็บ ฉันเจ็บ
เรียบร้อย ถ้าผมได้ยินเสียงหมอเป็นเรื่องที่ดีนะ โดนมัดกระโดดกัน เชื่อไหมว่าจะมีคนมาช่วยแล้วผมจะตายอีกแล้ว ไม่รู้ เชื่อผมไหม ช่วยกันทำช่วยกันทำ เจ้าคน เราต้องหนีนะ สปีดรันอย่างให้โดนนะก็ดี มา ไปแล้วอีกหนึ่งโก้นะมีทางรับขึ้นมาแล้วแล้วก็ตอบผู้หญิงตาบอดคนนี้นะ เรียบร้อยเหลือสองจู ร้อย ไปเลยไปเลยอยู่ใกล้ๆเนี่ยเดี๋ยวโคตรเถื่อน ถ้ามันไม่เห็นใจเว้ย ผมเชื่อไหมเอาผมจะหนีไปก่อนผมไม่สนใจใครนะ แต่ว่าวอล์กลงที่ดีมาก เรียบร้อยผมชนะเกมนี้ผมเชื่อไว้เลยนะ สนใจมาลา ทางอื่นโลยังไม่มันหนาวเกินไป แต่รู้ว่า มันเป็นเช่นไร ที่เป็นได้มา ว้าว เป็นไม้ป่าเธอเซ่ ในเรื่องเกมนี้ อยู่ใกล้ๆนี้นะปล่อยไปเชื่อผมเลย ผมเจอนกมัน ตัวนี้มันวิ่งได้ใช่ไหม ตัวใกล้อ่ะ โดนไปแล้วหนึ่งดอกนะเราจะต้องชนะก็ถือนะ ผมหลบหนีได้ตัวทำได้เด็กน้อย จุดเยนะ สี่กัน มันก็อยู่ใกล้ๆเลยนะ มันวางได้ที่ไหน รู้ไหมว่ามันตัวอะไรตรงนี้ เชื่อไหมมันจะวางเหรอ ไม่ยอมแพ้เลยมันสิ มันมีคนยิงแล้ว เรียบร้อย มันต้องหาทางลับ มาแล้วหนูผู้ชายคนนี้ฮีโร่ฮีโร่ เราจะมาช่วยผู้ชายคนนี้ เรียบร้อยจะช่วยเราช่วย ไม่ได้กันอยู่คนเดียว นายโดนวิ่งดอกว่ะ นี่นายอยู่นี่ เรียบร้อยเราต้องหาไอ้นั่นแล้ว อยู่ที่ไหน โอ้เรียบร้อย ผมจะหนีด้วยตรงนี้ ผมตายแน่นอน เป็นเชียร์วะ ต้องหน้าไว้ได้ ดูนะผมไม่รอด ผมร่วงเลย จะมาฝ่ายธรรมะนะ เรียบร้อยจบเกมนะ ได้